ท่านผู้ชมแต่ว่าย้อนกลับไปหน่อยเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเนาะเราจะเห็นความเคลื่อนไหวของการเมืองคณะรัฐมนตรีนะครับท่านผู้ชมฮะก็จัดการประชุมครม.สัญจรลงพื้นที่ไปประชุมกันที่จังหวัดระนองเพราะฉะนั้นโอ้โหเราก็จะเห็น
ค่ะ
เจ้ากระทรวงหลายกระทรวงเลยนะฮะเขาก็มีภารกิจในพื้นที่จังหวัดระนองกันเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูท่านนี้นะฮะท่านเสริมศักดิ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะฮะและท่านปลัดยุพาทวีวัฒนกิจบวรและคณะเนี่ยก็ลงพื้นที่ตรวจราชการที่ระนองนะครับไปเยี่ยมชมการพัฒนาศักยภาพการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่สนับสนุนซอฟต์พาวเวอร์และพัฒนาศักยภาพการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมสร้างรายได้กระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากให้เข้มแข็งนะครับเปิดตัวนี่ด้วยฮะชุมชนคุณธรรมวัดบ้านหงาวระนองนะครับก็จะเป็นสุดยอดชุมชนต้นแบบชุมชนท่องเที่ยวนะฮะเที่ยวชุมชนยนต์วิถีปี
ค่ะ
66 แล้วก็โชว์อาหารถิ่นผ้าบาติกหัตถศิลป์ดิ้นโบราณร่อนแร่นะฮะส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนเชิงวัฒนธรรมต้อนรับครม.สัญจรระนองด้วยนะครับก็มั่นใจสร้างรายได้เสริมสร้างเศรษฐกิจฐานรากให้เข้มแข็งอย่างยั่งยืนด้วยครับสำหรับชุมชนคุณธรรมวัดบ้านหงาวนะครับเป็น1ใน10ชุมชนคุณธรรมที่ได้รับการคัดเลือกแล้วก็ประกาศให้เป็นสุดยอดชุมชนต้นแบบเที่ยวชุมชนยนต์วิถีประจำปี 66 นะครับจะได้เป็นกำลังใจให้กับชาวชุมชนแล้วก็โชว์ความเป็นชุมชนเข้มแข็งนะครับเป็นแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวที่ห้ามพลาดเลยนะฮะท่านผู้ชมฮะ แล้วถ้าไปที่นี่มีอะไรโดดเด่นบ้างล่ะก็จะมีโบสถ์วัดบ้านหงาวนะครับไปกราบหลวงพ่อดีบุกพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำตำบลหงาวและของจังหวัดระนองด้วยนะครับในวัดก็จะมีพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นเฉลิมราชนะครับเป็นแหล่งเรียนรู้ทางวัฒนธรรมของชุมชนด้วยครับมีวังมัจฉาพันปลาน้ำจืดขนาดใหญ่นะครับเรียกว่าบันไดคอนกรีตกว่า300ขั้นเลยครับที่สามารถใช้เดินขึ้นไปบนยอดของภูเขานะครับไปดูวิวทิวทัศน์ของจังหวัดระนองได้แบบครบ360 องศาเลยครับเดี๋ยวฟังเสียงหน่อยครับ
ที่ผมเข้ามาตรงนี้นะครับเป็นการมาโปรโมทการท่องเที่ยวเนื่องจาก หมู่บ้านในบ้านเหงาแห่งนี้นะครับ มีทุนทางวัฒนธรรมหลากหลาย นะครับ แล้วพี่น้องเป็น ผู้ที่มีความรักความสามัคคีกัน นะครับร่วมแรงร่วมใจกันที่ดีนะครับเพราะฉะนั้น เขามีการประกวดนะครับของเราได้เป็น1 ใน 10ในของปี 66นะครับผมมาก็เลยวันนี้มาแสดงความยินดีแล้วก็มาชื่นชมเขาให้กำลังใจเขานะครับที่เขาชนะ พี่น้องชนะก็เพราะว่ามีของดีในที่นี่หลายๆอย่างเขาสามารถจะมาบูรณาการกันให้คนมาเที่ยวมาชมมาซื้อมาทานมาอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งผมดูแล้วพี่น้องที่นี่อัธยาศัยไมตรีที่ดีงาม นะครับการจะเป็นที่ท่องเที่ยวได้นั้นผมว่าที่หนึ่งก็คือการที่ต้อนรับเปิดประตูบ้านประตูใจอย่างดีเลยนะครับที่นี่มีพร้อมทุกอย่าง นะครับผมก็คิดว่าจะเป็นหมู่บ้าน ชุมชนยนต์วิถีที่เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับประเทศได้
นี่นะฮะท่านผู้ชมฮะก็ลงพื้นที่กัน 2 วันสำหรับการประชุมครม.สัญจรในวันที่ 22 แล้วก็ 23 ที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชม